หุ้นเด่นประจำวันที่
ค่ะ
5 ตุลาเนี่ยเรายังเน้นธีม Reopening เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยเราทยอยลดลงผู้เสียชีวิตก็ลดลงต่ำ100เป็นวันที่ 4 แล้วนะครับ วันนี้เลือก AU มาเลยนะครับ After You อยากกินมากเลยนะตอนนี้ก็
<chuckles>
เดี๋ยวให้พี่ต่ายเล่าดีกว่าจะได้แบบว่า
ค่ะ
ถึงน้ำถึงเนื้อนิดนึงนะ
ค่ะ ต้องบอกว่า AU นี่เราแทบไม่เคยเลือกมาเป็นหุ้นเด่นเลยนะคะ
ใช่
ตัว AU เนี่ยถือว่าตอนนี้เริ่มดูน่าสนใจ เพราะว่าธีม Reopen ที่มา แล้วอย่างที่เราเห็นเราก็จะแนะนำแต่ M เซน หรือก็จะไปโรงแรมนะคะ AU ก็อาจจะเป็นม้านอกสายตานิดนึงนะคะ สำหรับหุ้นในกลุ่มของร้านอาหาร อันนี้เขาก็ทำขนมหวาน แล้วก็อย่างที่นิกพูดเมื่อกี้ว่าอยากกินมากเลยเนี่ย คือเราอะมองว่า AU เนี่ยเป็นแบรนด์ขนมหวานที่น่าจะเป็นแบรนด์แรกๆที่ลูกค้าเนี่ยกลับไปใช้บริการคือนั่งทานกันในร้าน
หุ้นจริง
เพราะก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าขนมของเขาเนี่ยคือมันมีไอศครีมด้วยอะค่ะ
ค่ะ
พอเอาไปทานที่บ้านมันอาจจะไม่อร่อยเท่ากับทานที่ร้านนะคะ เราก็เชื่อว่า
มันไม่สวยด้วยนะคะ <chuckles>
ด้วยค่ะ แล้วก็อาจจะบรรยากาศหรือว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเพราะนั้นทานที่ร้านเนี่ยก็เลยน่าจะดูเป็นที่ดึงดูดกันมากกว่าสำหรับในแง่ของลูกค้านะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจในธีม Reopen เพราะว่าเรามองว่าเขากำลังจะผ่านจุดต่ำสุด คือเราต้องมองข้าม Q3 กันไปนะคะ เพราะว่า Q3 เป็น Q ที่หนักมากคือในเรื่องของโควิด เราคิดว่ากลุ่มร้านอาหารนะคะ รวมถึง AU เนี่ย Q3 จะขาดทุนกันแทบทุกคนนะคะ แล้วผลประกอบการเนี่ยจะกลับมาฟื้นเนี่ยตอนในไตรมาส 4 กันเป็นต้นไป เพราะว่าเราเริ่มกลับมาใช้ชีวิตกันใกล้เคียงกับปกติมากขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็มองว่ากำไรค่ะ ทั้งปีนี้ปี 2021 เนี่ยอาจจะจบด้วยประมาณบวกลบสัก 10 ล้าน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นระดับที่ต่ำมากปีที่แล้วที่เรามีโควิดกันมารุมมาตุ้มตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยค่ะ เขามีกำไรอยู่ 55 ล้าน แล้วถ้าย้อนกลับไปเลยเนี่ยพีคของเขาเนี่ยคือปี 2019 ค่ะ กำไรอยู่ 237 ล้านนะคะ ส่วนปีหน้าค่ะ ปี 2022 ที่เราคิดว่าเขาจะกลับมาฟื้นขึ้นเนี่ย เรามองกำไรเขาเนี่ยประมาณสัก 150 ล้าน ยังไม่ได้กลับไปเท่ากับจุดพีคในปี 2019 ที่ทำได้ 200 กว่าล้าน ซึ่งตรงนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าจะกลับไปได้เรามองว่าต้องมีการเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวกลับเข้ามา
อืม
เพราะว่าลูกค้าของ AU นอกจากลูกค้าของในประเทศแล้วอะค่ะ ลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยก็เป็นลูกค้าหลักของเขาเหมือนกัน ต้องมี 15-20% น่ะที่เป็น portion ของลูกค้าของต่างชาตินะคะ เพราะนั้นถ้าจะกลับไปก็ต้องเปิดประเทศกันก่อน ตัวในแง่ของปีหน้าอย่างที่เรามองว่ากำไรเนี่ยน่าจะกลับมาฟื้นตัว สัก 150 ล้านเนี่ยค่ะ ตัวราคาเป้าหมายนะคะ ตอนนี้เคาะเบื้องต้นอยู่ได้ประมาณสัก 13 บาท อันนี้อิง PE เฉลี่ยของเขาแหละจะบวกแบบ 0.5 standard นิดๆ เพราะว่าเป็นช่วงที่กลับมา turnaround และกลับมาฟื้นตัวนะคะ ตัวราคาเนี่ย ราคา New High ของเขาที่เคยไปได้รู้สึกประมาณ 17 บาทหรือเปล่าคะนิกถ้าในแง่ของกราฟอะ
ใช่ครับ 17 บาท
17 บาท แต่ต้องเป็นช่วงที่เราไม่ได้มีโควิด จะต้องมีนักท่องเที่ยวอะไรกลับขึ้นมา และกำไรต้องไปพีคแบบ 200 กว่าล้านเนี่ย จะไปถึงตรงนั้นได้ เพราะนั้นเบื้องต้นเอาว่ากลับมาทานกันได้ปกติลูกค้าคนไทยกันเนี่ยแหละค่ะ กลับมาได้เนี่ย เราคิดว่าราคาที่เหมาะสมของเขาสำหรับปีหน้าเนี่ย น่าจะอยู่บริเวณประมาณสัก 13 บาท ก็จะเห็นว่ายังมี upside อยู่พอสมควร แล้วราคาหุ้นก็จะแกว่งอยู่ในกรอบแคบมากเลยของในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็เลยมองแล้วก็น่าสนใจค่ะสำหรับในกลุ่มร้านอาหารก็เลยเลือกมาฝากกัน ค่ะ
ใช่ครับก็ AU นะครับราคาเป้าหมายปีหน้าเบื้องต้น 13 บาทฝากเอาไว้เป็นหุ้นเด่นประจำวันนี้แล้วก็ cap screen กันได้นะครับสำหรับหน้านี้แล้วก็เดี๋ยวเราไป